ถ้าพี่สั่งหลากสีคือยืนประมาณนี้นะคะลูกโอเคค่ะชนีขอบคุณค่ะเดี๋ยวชนีที่ขึ้นเพลงอุ๋งอิงอ่ะ รอก่อน ไปเลยชนีลงไปแต่งหน้าเลยที่เหลืออุ๋งอิงรอก่อน <laughs> เอายืนบล็อกอุ๋งอิงซิซาร่าเสร็จแล้วค่ะลูกซาร่าลงไปเลยค่ะ ใครที่ขึ้นเพลงอุ๋งอิงนะคะเพลงอ่ะ นางไอ้น่ะนางเอกน้อยอ่ะ ศรีสะเกษไม่เกี่ยว ฮะ
เฮ้ยข่อยบอกข่อยคอมเมนต์ครับนี่ข่อยบอกเบิด
ไม่ต้อง ไปเลย ชนี 6คนไม่เกี่ยวไปเลยไปแต่ง
เอาอีหลีเริ่มแล้ว
ยัง
หน้าเลย
เจ้าข่อยหาว่าเคยในไรลูกสาวผมเคยดิถึงเวลาก็หนีแล้วเป็นบ่
อ่า อ่า
เออแต่มันเคยเจ้าผมลบออกเบิดแล้วทุกมือนี้เริ่มแล้วเออเจ้าบอกนอนเริ่มเอาลงเลย
เธอไปยืนถอดชุดเฉยๆ
เรารู้เวลาเราเนาะ
ไปเสร็จแล้วโน้ตไม่เกี่ยวไปเลย
อยู่เป็นปีกว่าแล้ว2 ปีแล้ว
ไปเออไม่เกี่ยวไปเลย
เนี่ย
เพราะฉะนั้นยูกิ
ผม
ไป
หูเวลาก็ไปแล้ว
ยูกิไปเดินมาเลย ยูกิไปแล้วก็ต้นหลิว
ไม่มีเรื่องอะไร
เชิญหน้าตู้ ต้องให้เซตแถวหน้าเขาเดินมาก่อนนะ
มีแต่คนมาพี่น้องนะผม เด็ก
เข้าใจไหม
เป็น FC ผมเด้
อ่ะแก้มเข้ามา
เนี่ยเรารู้อยู่
เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเป็นป้าบอยป้าบอยเซ็นค่ะหน้าตู้
เราก็รู้กับ เราก็รู้ เราเองแหละ
เปิดตัวอุ๋งอิงน่ะ
กูได้บอกกับพี่น้องเอาคนลุกเลยนะจริงก็มือนี้ไม่ใช่นั้นเลย
มือแหวกขามาไม่ต้องให้ผู้ชายขึ้นมาก่อนแล้วหนูค่อยขึ้นเข้ามาเข้าใจไหม
เออว่าแต่คอยพี่น้องโอ้ย
ใช่ค่ะ ไป
จะขอ2 ปี
หญิงตาม เอาป้าบอยก่อน ป้าบอยออกก่อน อ่ะบอสจะขอเต็มตัวเอง
บอกเขาบอกผมแล้วพี่น้อง
นะ อ่ะ
28 มกราคมยังเนี่ยเดือนที่ระยองจัดไปครับพี่น้อง
มานี่
อันนี้อากาศเตรียมอากาศชัดเจนโอ้ยมักเจ้าได้ครับนี่ขายข้าวโพดครับขายข้าวโพด
เข้ามานี่ พวกดูออกเหมือนเดิม เข้ามานี่ จากคน
ช่วงนี้ขายข้าวโพดครับขายมะม่วง
เซตบีขึ้นมาค่ะเซตบีมา
โอ้ FC อุ้งอิงอ่ะ ฮอดเอามาขึ้นขึ้นหนาวลูก ขึ้นขึ้นหนาว
ว่าเป็นพี่อุ๋งอิงเนี่ยแล้วชอบพี่อุ๋งอิงไม่ใช่เนี่ย
เมื่อคืนหนาวหนาวหนาวมา 3 มื้อแล้ว
ละ อุ๋งอิงอุ๋งอิง ตุ๊กตาเต้นได้
มันหนาวมา3 มื้อแล้ว
ลองเปิดมันเต้นได้เด้
เอาตุ๊กตาตุ๊กตาเอาเบิ่งตุ๊กตาเดี๋ยว
เบิ้งตุ๊กตาเต้นได้โช
เอาแล้วตามเบิ่งแมน
สวัสดีครับ
เบิ่งเคยสังเกต
อ่ะเซตบีขอบคุณค่ะเซตบีมาค่ะ
ไหมครับ
มาเลยลูกมาเร็ว
เอามาแล้วเต้นตุ๊กตาเต้นแล้วพี่น้องเอา เต้นตามมาลูก
ต้องเต้นเต้นเซตบีการเต้น
เอ
เออ
อ เอาได้ตุ๊กตาของเรียนไหมแล้วสาธิตเจอกันครับเจอกันครับ
เซตบีมาเซตบีมาเร็วทำเวลาลูกทำเวลา
สวัสดีปีใหม่ ถ้าโดน
หนึ่งครับ
ทำให้ดีเยี่ยมครับของครับของครับ ครับรู้จักนะพี่รู้จักความชอบพอแล้วครับพี่น้อง ผมเคยเห็นไทยเป็นเทียหรอกที่เนี้ยในไทย เป็นตุ๊กตาของเล่นแล้ว ได้เสียงแค่เจ้าบอฮอนบ่ครับ อ้าวเบิ้งเบิ้ง เบิ้งนะครับพี่น้องได้เล่นแล้ว ได้ของเล่นไหมแล้วเอาบานนี่ FC เดือน8อุ้ยนี่แหละคอยมักเจ้าครับนี่แหละเดือน8เดี๋ยวมาจะใส่อีกแล้ว
สอง
สุดยอดแล้วพี่น้อง
สาม
ของครับ
อ่ะมาหมดยังมาหมดยัง
เอาวิญญาณมันเสร็จแล้ว
ของเล่นใหม่อุ๋งอิงครับ
เอา เออ เออ
เออเออ
สี่
โอ้ฝั่งนี้เยอะจัง
แต่ของเล่นใหม่แล้วพี่น้อง
ฝั่งนี้มีใคร
แต่ของเล่นใหม่อีกแล้ว เตรียมของขวัญที่ไว้ต้องรอกทมครับสั่ง
ฮะ ฮะ
สั่งทำได้เป็นสองครับ
ใคร
ผมมีของท่านโดนเนี่ยบอ
เพลงไอ้นี่หมีอ่ะ
พี่น้อง 29 30
บล็อกเต้นปกติไหม
และ 2 มกราศรีสะเกษเจอกันครับเจอกันครับวันที่
1 2 3 4
เออ
2
ใช่ ถ้าบล็อกเต้นปกติอยู่ตรงไหนขอดูหน่อย
ฮ้อนแล้ววันนี้ หนาวมาหลายมือแล้วครับพี่น้อง
เพราะฉะนั้นมอสต้องมาเต้นฝั่งนี้
เนอะ ต้องเล่นไหมลูกสาว
จบ บล็อกขึ้นมาปอม
คุณจะบอก
เราเล่นอยู่ที่โคราชครับโคราช
ขึ้นมาบล็อกเต้นปกติแถวนี้ต้องไปอยู่ห
โชคชัยครับวัด
น้าอาจารย์นักดนตรีขึ้นไปเลย
วัดปอพาน
พานครับ
ขึ้นไปเลยลูกนี่คือบล็อกเต้นปกติขึ้นมาสิเจ๊ขึ้น
ไกลดอกมือพรุ่งนี้ไม่ไกลเลย
วัตถุ
มาสิ
รัสเซียชัดเจนปั๊บนี่รักเจ้ามากเลยลงมากรมวันไหนจ้า
ฝั่งนี้ทำไมเยอะจัง เยอะเกิน
น่าจะวันที่25มกรานะครับ
ร้านมาฝั่งนี้มา
25 มกราเจอกันที่
เผื่อบางทีอาจูไม่ได้ขึ้น มาเสริมข้างอาจูนี่
วัดโป่งกากสมุทรสาครครับ วันที่24 23 น่าจะเล่นอยู่
นะโอเคอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
หนองคาย23 เล่นหนองคายก็ตัดเข้ากรุงเทพเลย
ใช่ บางทีอาจูไม่ได้ขึ้นไง
ครับ ระยะทาง800 กิโล จากหนองคายไปกรุงเทพ
เน็ตผมตายสนิทเลยมื้อนี้ เน็ตผมตายสนิทเลย
ปุ้ยมอยก่อน แม่ครับ สจแม่ครับสท
มื้ออื่นไปบ่ มื้ออื่นไปบ่ น้องหง
เออ เออ อ่ะเซตบีมานี่มานี่ เข้ามานี่เข้ามานี่
แม่ครับ ใกล้8 กิโลแต่ว่าก็ไปนอนเหมือนเดิมครับ เพราะว่า ครับ ไปครับ เดี๋ยวเช็คซาวเสร็จก็ ถ่ายคลิปสักคลิปสองคลิป
ครับสวัสดีครับ
แค่นี้แหละ โอเคค่ะเซตบีขอ คนที่ถือร่มเพลงวัดภูวดลค่ะนอกนั้นไปแต่งหน้าเลยค่ะ ขอคนที่ถือร่มเพลงวัดภูวดลค่ะ
ยูโรชัดเจนมากบาท
อ่ะ
มักเจ้าคำนี้
พี่ขอฝั่งละสามลูกฝั่งละสาม
ถุงเงินชัดเจนของครับฝากพ่อดูแลมาดูกุ้ยในด้วยจ้าแม่ฮักของครับ
เบสครับ
หนู
แม่ฮัก
น็อตต้องไปคนสุดท้าย
ดูแลทุกคนครับทุกคนนะครับดูแลทุกคน
โอ้ยไม่เอาน็อต น็อตคนสุดท้ายถูกแล้ว
ในวงครับใครมีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับอะไรก็
น็อตคนแรกถูกแล้วโอเคน็อตมา ยืนตรงไหน
ได้นะครับ บอกแอดมินด้วยว่าถ้ามีอะไรเกี่ยวกับ
ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวจะยืนให้ใหม่เมื่อคืนเดินผิดอีกนะอ่ะเดินบล็อกที่สองค่ะเดิน อีมอส
เกี่ยวกับอะไรก็มา
เดี๋ยวไปยืนใหม่ค่ะ ไปยืนใหม่เลย ทุกมือเลย อ่ะเดินออกมาใหม่เลยใครออกก่อนอีรันออกก่อน
เอาเงินไปเลยครับ
<laughs> sorry เนาะ อ่ะอีรันต้องออกก่อนหรือเปล่าหรือใครออกก่อน
เบสครับ
โอเคอ่ะมอสเดินมา หนูตาม ไปเลย เดินเหมือนกันนะเหมือนกันนะ อ่ะเจ๊จะเข้าไปเยอะทำไม อ่ะบล็อกต่อไปค่ะ
percussion
หนูต้องเข้ามานี่หญิง ลงมา เอออ่ะบล็อกต่อไป ค่ะไปโน่นค่ะไปโน่นก่อนค่ะ เออ
กีตาร์ครับ
ใช่ และเจ๊มอลลี่จะเป็นโรคจิตที่ชอบเปิดร่มไม่สุดอ่ะบล็อกต่อไปค่ะมีแค่นี้ใช่ไหม เจ๊มอลลี่ต้องเปิดร่มให้สุดเข้าใจไหมคะ
โคราช
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแต่งหน้าค่ะ
สองครับ
มีบุรีชัดเจนของครับ
คีย์บอร์ดครับ
และเชิญนักร้องค่ะ มาเช็คให้หน่อย
ต้นลูก
เบิร์นละเบิร์นละค่ะ
น่ารักมาก
เจียด เบียร์จิน ส้มป๊อก
เจอกันครับ
มาหน่อย
สองครับ
ลูกครับ
สามครับ
ถ้ารถไล่ก็จะไม่อยากไล่ครับรอเขาเจ้ากินเน็ตไป คอยอยู่หลังเจ้านี่ชัดเจนมากเสียงเจ้ามาพี่ครับไหนล่ะ เออฮัลโหล สวัสดีเจ้าเลยเด้อ
เครื่องเป่าครับ
เวลาลูกสาว เดี๋ยวเขาเรียนไม่แล้วตุ๊กตา
อาจารย์ใจโอเคครับ
แปดโลชอบเรื่องอื่น หลานหน่อยแม่จ้ะ
โอ้ว่าแล้วกล้องคือมัว บ่ได้เซ็ต <laughs> เห็นลูกสาวมักก็พอใจแล้วซื้อมาให้
เบียร์โอเคครับ ใจไพจิตรโอเคครับ
นั่นนะตุ๊กตา เห็นมักก็พอใจแล้ว
ยิ้มไรคืนผมแบบผมมีเน็ต
พู้นน่ะพู้นน่ะเต้นกับตุ๊กตาพู้นน่ะ
ไฟเหลี่ยมโอเคครับ
เหลือชัดเจนครับ
ฮะ ตุ๊กตาไอ้เป็ดเต้นได้
โอเคโอเคครับ
จักบาทซื้อมา
ฮะ
จักบาทซื้อมา
250แล้วก็ยังบ่พอยังไล่เจ้าของร้าน
ข้างบน
มื้อนี้ห้ามขาย บ่ซั้นเจ้าก็
ข้างบนเขาคอย
<laughs> บอกจะว่าซื้อมื้อวานนะ
แบงแบง ข้างบนเขาคอย แต่ก็เหมือนมันกับเขาแห้งด้วยครับแต่ว่าตอนจานเป่าคือเขาคอย
ใช้ทานบ่
ครับทานเบิดก็เปลี่ยนถ่านเลยตัวนี้ มันมีเพลงในโต
ข้างบนเหมือนมันเข่าอยู่เด้เข่าแห้งอยู่เด้แต่ว่าตอนจานรีเป่ามันเหมือนเขาคอย
เฮ็ดหน้าคือกันเลย เป็ดน้อย
ขาไม่บ่มีครับ
เอียงเกาะ
ขาไม่ไปใส่บุ
ไม่หาบ่เห็น
ขา
อ๋อขาบ่เห็น ขาอยู่กับจานบาทบ่ อ๋อเราจับเอาหันนี่
เอ้า ว้าว10 นาทีแล้ว เท่าใดมื้อนี้โอ้แสดงว่าเน็ตเจ้าก็เป็นคือกัน เน็ต ภาพบ่ชัด เจ้าไล่ได้อยู่แต่ภาพบ่ชัดถ้าชัดปั๊บนี่อุ้ยแห่กันมาเป็นพันคนเลย ผมลองแล้วย่างเบิ่งแต่ละช่องบ่ชัดเบิดเลย เน็ตอยู่เนี่ยบ่ว่าอันไหนก็เป็นคือกันเบิด ครับ
โอ้เสียดาย
แม่นแล้วมันดูดเข้าต่อสายสัญญาณไม้ ครับ
นี่มาแล้วมาแล้ว ไปเซลปิดเซลปิด
อ้าว ไปขอถ่ายรูปได้ไม่เป็นไร ได้ขอถ่ายรูปได้ เออ
FC
เอ้า
เห็นผู้สาวมาเลยเจ้าเอานี่ยืนนี่พี่น้องพี่น้องผู้สาวผู้สาวผู้สาว
เนียง
ผู้สาวเดี๋ยว
นั่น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 
มาโน่ ผู้สาวพี่น้องเอาเบอร์ผู้สาวก่อนไอ้โดนไปขอเบอร์เนี่ย
เดี๋ยว
เบอร์ผู้ใดละเบอร์ไอ้บ่
เบอร์เจ้าละมันมักเจ้าเจ้าโฆษณาว่าเจ้าสวนเนาะ
จีบสาวเสื้อดำมาตำรวจจับเสื้อ
โอ้ยเนาะ
ไอ้ผู้สาวมาแล้วผู้สาวมาแล้ว
หาเมียเพิ่นไปเดินทาง เมียเราบ่อยู่
ไป
ไปทายครับ
ผมมีผู้สาวผมบ่มาแล้วก่อนผู้สาวแล้ว
ครับผม
แจกเลย
มีตีล่ะ
แต่ข้าว่าเจ้าเราเพลง
เรียนแจ้งไปยังอาจารย์ดนตรีนะคะพรุ่งนี้มีลำสังทองนะคะจะมีเพลงของพี่สังวันด้วยนะคะ ฝากอาจารย์ด้วยนะคะ
เน็ตหยัง เน็ตหยัง
โอเคครับสมบูรณ์
พอได้อยู่แต่ว่าเปิดเบิ่งอีกเครื่องว่าชัดบ่
แม่นบ่
เพราะว่าเขาเบิ่งจังซี่มันชัด
สาวหลวงครับ
เออ
แต่พอเอาอีกเครื่องมาเบิ่ง
วาย เหรอ
ผมก็เลยหยุดไลฟ์สดเพราะว่าของผม
อัดวิดีโอไว้ดีกว่า
มันชัดกว่า
เนาะแม่น
อันนั้นหยังโอ้โฮภาพแตกซะ มองบ่เห็นน่ะ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ทำบุญมาแต่วัด